ไผ่มองกล้องนิดนึงดีกว่าครับผมนะ
หมาย หมายถึงความฝันนะครับเนาะแบบ
ครับ
อยากให้การเลี้ยงวัวมันเป็นอาชีพชั้นนำ ก็เป็นสร้างงานสร้างรายได้ เป็นมรดกตกทอดถึงลูกถึงหลานนะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็เราก็อยากเห็นไหมอันนี้นะครับแบบ
ครับ
อยากเห็นคุณครูถามเด็กๆว่านักเรียนโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ครับ
บอกยกมือครับอยากเป็นเกษตรกรนะครับ <laughs> อยากเป็นเกษตรกรเลี้ยงวัวอย่างภาคภูมิใจ
ใช่ครับ
เพราะเลือดชิดสมมุติหมายถึงว่าเลือดมันชิดมันเป็นพ่อมาทับลูกต่อปีต่อปีนี้มันจะให้ลูก เล็กลงเล็กลงแล้วก็วัวแม่วัวที่ดีคือให้ลูกโตกว่าตัวเอง
ครับ
แล้วก็หนากว่าตัวเองใหญ่กว่าตัวเองครับ
สวัสดีครับพี่ไผ่
สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ไผ่แนะนำฟาร์มนิดนึงครับผมและก็แนะนำที่ตั้งด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม ที่นี่ก็กิจกรฟาร์มครับตั้งอยู่ เลขที่ สี่สิบเอ็ด หมู่ห้า หมู่บ้านหนองเท่าตำบลลานหอยอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยครับ
อืมที่นี่จังหวัดสุโขทัยเนาะ
ครับผม
ต้องบอกว่า จังหวัดสุโขทัยเราเองนี่ก็ เลี้ยงวัวกันเยอะเนาะ
เยอะครับอาชีพเลี้ยงวัว
วัว วัวขุนก็เยอะ
เยอะครับบ้านด่านลานหอยเยอะมากครับ
วัวเถิดก็เยอะ
ใช่ครับ
วัวไทยเราก็เยอะ
ครับ
นะอ่ะตัวเล็กชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะครับ
ร้อน
อ๋อเป็นเจ้าของฟาร์มใช่ไหมกฤษกรใช่ไหม นี่เขินนิดหน่อยนะ พี่ไผ่ครับนะฮะขออนุญาตถามนิดนึงฮะ
ครับผม ครับ
เอ่อพี่ไผ่เองเนี่ย เลี้ยงวัวมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
เลี้ยงวัวมาหกกับเจ็ดปีแล้วครับ เจ็ดปีแล้ว
หกเจ็ดปีแล้วนะ
ครับผม
นะฮะขออนุญาตถามอย่างนี้แล้วกันฮะทำไมเรามาเริ่มต้นเลี้ยงวัวได้ครับ
ก็ครั้งแรกเราก็ทำงานอย่างอื่นมาทุกอย่างแล้วครับพอดี แม่ให้วัวมาหนึ่งคู่ จากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ครับ
เลยไปรับแม่วัวคู่นั้นมา
ครับ
แม่ลูกหนึ่งคู่ครับผม
ครับ
คราวนี้ก็ลองเอ๊ะแม่ลูกเราเลี้ยงหนึ่งคู่ เวลาหนึ่งปีก็เท่ากันใช้เวลาหนึ่งปีเท่ากันเอ๊ะเราทำไมเราไม่หาเพิ่ม อยากได้เพิ่มแล้วก็ ลองซื้อมาเพิ่มอีกสองตัว ครับผม ซื้อมาเพิ่มอีกสองตัวแล้วก็ คลอดลูกออกมา เราจะขายตัวผู้ไป แล้วก็ซื้อตัวเมียกลับมา เพราะแม่สอนว่าอยากให้เน้นตัวเมียมากกว่าตัวผู้เพราะแม่สอนว่ามันคลอดลูกได้ให้ลูกได้ แล้วมันจะเพิ่มปริมาณฝูงเราเยอะขึ้นต่อปีต่อปีเรื่อยๆครับ
อืมคำแม่สอนนี่ต้องบอกว่าเฉียบมากเลยนะครับ
ครับผม ครับผม
อ่ะงั้นขออนุญาตถามพี่ไผ่นิดนึงฮะเดิมเนี่ยครับผมตั้งต้นมาเนี่ยครับผมจากที่แม่ให้มาสองตัวนั้นขออนุญาตถามนี่ครับเป็นวัวแบบไหนฮะวัวไทยบ้านวัวบามันธรรมดาหรือว่าเป็นวัววัวลักษณะยังไงครับผม
เป็นวัวไทยบ้านครับ
เป็นวัวบ้านๆใช่ไหมฮะ
ครับผมบ้านๆครับ
อ่าตัวน้อยๆถูกต้องไหมครับผม
ครับผม
อ่า
กลางๆบ้านๆ
โอเคครับผม
ทนแดดทนฝน
โอเคครับผม
ครับ
ปัจจุบันนี้ต้องถามอย่างนี้แล้วกันฮะตอนนี้ฟาร์มของพี่ไผ่เองมีวัวทั้งหมดอยู่กี่ตัวครับเนี่ย
ตอนนี้เพิ่งคลอดไปเมื่อวานอีกสองตัวเป็นรวมยี่สิบเจ็ดตัวครับผม
ตอนนี้นะครับผม
ครับผม
ต้องบอกว่าไม่ใช่ฝูงเล็กๆแล้วเนาะ
ครับผม
โอเคฮะทุกวันนี้พี่ไผ่เองเลี้ยงวัวเป็นรายได้หลักเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ก็ยังมีปลูกผักปลูกอะไรพอเป็นอาชีพเสริมที่ไปขายครับ
หลักๆคือเลี้ยงวัว
เลี้ยงวัวครับ
รายได้เสริมคือปลูกผักสวนครัวขาย
ครับผม ครับ วัวนี่จะเป็นเงินเก็บเงินออม
อืม ข้าวไร่มันข้าวพงข้าวโพดนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว
ไม่ไม่ไม่ทำครับ
ทุ่มเทให้กับวัวมากกว่า
ครับผม
วัวให้อะไรพี่บ้างครับทุกวันนี้
ก็ง่ายๆครับ คือ เราอยากได้อะไรก็ขายไปซื้อเอาง่ายๆครับ
ตอนนี้นี่มีอะไรบ้างแล้วครับที่วัวให้มา
<chuckles> ก็ ทุกอย่างค่าเติมลูกบ้านรถอะไรก็พอมีอะ
ให้มาพร้อมเสร็จสรรพเลย
ครับผม ครับผม
วัวนี่แหละเป็นคนทำให้เรา
ครับผม
อือหือ
เราเลี้ยงมันมันก็เลี้ยงเราครับ
อาเป็นคำพูดที่ถูกมากเลยเนาะคำคำคำตอบนี้นะฮะขออนุญาตครับพี่ไผ่ปกตินี้วัวของพี่ไผ่เป็นวัวไทยบ้านทุกวันนี้ที่เห็นอยู่นะครับผมต้องบอกว่าสีสันสวยตัวใหญ่นะครับผม
ค่รับผม ครับผม ครับ ครับ ครับ
รู้สึกว่าเอ่อสวยอะตอนนี้ครับผมผมขออนุญาตให้พี่ผันอ่าพี่ไผ่เองเนี่ยวิธีการพัฒนาของพี่ไผ่นี่คือพัฒนากันยังไงครับผมจากวัวไทยบ้านทั่วๆไปครับผมทำไมปัจจุบันนี้ทำไมวัวมันสวยขึ้นครับ
อืม เราที่แรกอะเราจะเน้นเน้นไปทางพ่อ
ครับ
เราจะพ่อที่ดี
ครับ
อ่าครับผม พ่อใหญ่สีแดง แล้วก็มาใส่แม่แม่แรกๆของเราจะเป็นแม่ขาวพอใส่ปุ๊บลูกออกมาแดง
อ่ะ
เราก็ค่อยคัดๆไปเอาขาวออกเอาแดงเข้าอะไรทำนองนี้นะ
อ่า
ครับ
ขออนุญาตฮะตอนแรกนะครับผมที่พี่ไผ่ซื้อพ่อวัวมาตัวแรกราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวเลขที่ซื้อมันสามหมื่นสามครับผม
เป็นการซื้อวัวชาวบ้านด้วยกันที่เราเห็นทรงสวยงาม
ครับผม ซื้อวัวชาวบ้าน ครับผม
อ๋อแล้วก็เลี้ยงกี่ปีถึงปล่อยพ่อวัวตัวนั้นไปครับ
ตัวนั้นอยู่ ก็เราสามปีครับ
สามปีก็จะปล่อย
สามปี ครับแล้วก็รับจ้างผสมไปหกสิบกว่าตัวตัวนั้นครับ
อ๋อตัวนั้นนะครับผมอ่าแล้วก็ตอนนี้ก็ไปซื้อตัวใหม่มาอีก
ครับ แรมซี่ ครับผม
ตัวใหม่ล่าสุดนี่ที่ซื้อมานี่ก็คือตัวละเท่าไหร่ครับผม
ซื้อมาหกหมื่นสามพันบาทอายุสิบแปดเดือนครับ
เป็นไงชาวบ้านรอบข้างได้ยินราคาพ่อวัวที่เราซื้อเข้ามา
<laughs> โอ้โห บอกซื้อมาโอ้โหแพงจริงแล้ว
ต้องถามอย่างนี้ครับผมธงในใจของพี่ไผ่นะครับผมหุยใครๆก็ว่าเราซื้อวัวตัวผู้
<laughs> ครับผม
พ่อคุมฝูงทำไมซื้อราคาแพงแพงจังเลย
ครับผม
ทำไมพี่ไผ่จึงเลือกซื้อวัวที่ค่อนข้างแพงขึ้นมาคุมฝูงครับผม
ก็เราจะเน้นพัฒนาตัวแรกอ่ะมันจะให้ออกไปทางหนัง
ครับ
ตัวที่สองผมจะเน้นไปทางกล้ามเนื้อแต่สีเรายังคงเดิม
สีแดงเหมือนเดิม
สีอาสีแดงเหมือนเดิมแล้ว ทุกวันนี้แดงอย่างเดียวก็ต้องโบทอีกเอามันมีโบทเข้ามาเกี่ยวข้องเอาเราต้องใส่แดงโบทอีก
ทำไม
อ่า
พี่ไผ่จึงให้ความสำคัญกับโบ๊ทครับผม
แม่ที่โบทใส่พ่ออะไร จะได้ตามพ่อครับ อ่า
อ๋อ
แล้วราคาของโบทมันก็จะบวกเพิ่มราคาให้คำว่าโบทมาอีกราคาหนึ่ง
อ๋อวัวธรรมดากับวัวโบ๊ทนี่ราคาจะแตกต่างกัน
ซึ่งครับผมครับผมครับผมครับ แตกต่างกันครับมีบวกให้โบทด้วยครับ
อ๋อ อ๋อดังนั้นจึงให้ความสำคัญกับโบ๊ทนะฮะ
อืม ครับ เริ่มพัฒนามาทีแรกก็ไม่โบทแล้วก็เอาที่โบท
อืมครับ อ่าพี่ไผ่ครับอยากให้พี่ไผ่อธิบายคำว่าเลือดชิดหน่อยครับผมพี่ไผ่มีความเข้าใจยังไงบ้างครับผมกับคำว่าเลือดชิด
เลือดชิด
ครับ
หมายถึงว่าพ่อแม่ทับในฝูงเดียวกัน
ครับ
ครับผม
ถ้าเกิดกรณีสมมติบอกว่า พี่ไผ่บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าพี่ไผ่เองเนี่ย สามปีสี่ปีจะเปลี่ยนพ่อวัวทีนึง
เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับ
เพราะอะไรครับพี่ไผ่ครับ
เพราะเลือดชิดสมมุติหมายถึงว่าเลือดมันชิดมันเป็นพ่อมาทับลูกต่อปีต่อปีนี่มันจะให้ลูก เล็กลงเล็กลงแล้วก็ ยีนนะครับเนาะเพราะมันจะทำให้เกิดโรคเกิดภัยอะไรได้ง่ายมากกว่าครับ
ครับ อ๋อ
เราถึงพยายามเปลี่ยนอย่าให้พ่อทับลูกเขา
อ๋อเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับผมดังนั้นถ้าเกิดเราสังเกตง่ายๆเลยถ้าเกิดวัวฝูงใดมีพ่อพ่อคุมฝูงเนี่ยเป็นสิบปีเนี่ย
ครับผม ครับผม ครับผม
คือลูกจะมีแต่จ้อยลง
ครับผมลดลงลดลงเล็กลงครับอ่า
จะตัวเล็กลง อ๋อเพราะว่าพ่อได้ทับลูกทับลูกไปเรื่อยๆถูกต้องไหมครับผมทับเหลนทับหลานไปด้วย
ใช่ ใช่ผม ใช่ครับ ใช่
การพัฒนาก็จะไม่มี
ใช่ครับ
อืมงั้นอธิบายหน่อยครับผมตอนแรกๆที่พี่ไผ่เลี้ยงวัวอาจจะ สองสาม ปีขายตัวผู้ออกไปเก็บตัวเมียไว้
ครับ
ต้องถามนิดนึงฮะความแตกต่างกันฮะราคาณตอนนั้นกับราคาตอนนี้ที่ขายนี่หรือว่าราคาขายเมื่อปีที่แล้วเนี่ยแตกต่างกันเยอะไหมกับการที่เราเปลี่ยนพ่อพ่อพ่อคุมฝูงอยู่ตลอดครับ
ครับก็แตกต่างกันครับเพราะวัวที่เราพัฒนามามัน
ครับ
วัวแม่วัวที่ดีคือให้ลูกโตกว่าตัวเอง
ครับ
แล้วก็หนากว่าตัวเองใหญ่กว่าตัวเองครับแม่วัวแล้วพ่อพ่อเราใส่พ่อที่ดีเข้าไปนะครับ
อ่ะ อ๋อการที่ลูกจะใหญ่กว่าแม่สำคัญคือเป็นที่พ่อ
อืม ครับผม
อ๋อโอเคดังนั้นการเปลี่ยนพ่อพันธุ์ทุก
อ่า
สามสี่ ปีจึงเป็นสิ่งสำคัญกับพี่ไผ่
สิ่งสำคัญมากครับอ่า
อ๋อโอเคครับผมนะฮะ
ครับผม
อ่ะนะครับผมพี่ไผ่ครับ ขออนุญาตถามนิดนึงฮะ
ครับผม
ปัญหาในการเลี้ยงวัวฝูงนะครับผมของพี่ไผ่เองนะครับผมมีอะไรบ้างลองเล่าสู่กันฟังนิดนึงครับผมนะฮะ
ก็ปัญหาวัวฝูงครับแบบจะใช้พื้นที่เยอะช่วงช่วงนี้ก็
ครับ อ่ะช่วงนี้หน้าแล้งนะ
แรงอะนะ ครับผมใช้ครับผม
ครับผม ของพี่ไผ่เองเนี่ยหน้าแล้งเนี่ยจะผ่านฤดูกาลแบบนี้ไปได้ยังไงอะครับผม
ผมเอาเป็นเลี้ยงแบบนี้ครึ่งวันแล้วก็อยู่คอกอีกครึ่งวัน
ทำไมเราเลี้ยงแบบนี้ครึ่งวันฮะ
เพื่อประหยัดหญ้าด้วยแล้วก็ ถึงมันเดินไปมันก็ออกกำลังออกแรงไปไม่ไม่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรทำให้ผอมมากกว่าครับผมว่านะ
อ๋อเป็นแบบนั้นนะครับผม
อ่าให้เขาไปกินอยู่ในคอกนอนอยู่ในคอกกินฟางกินหญ้าอะไรเสริมอะไรดีกว่าครับ
แบบนั้นจะดีกว่านะครับผมนะฮะ
ครับผม ครับ
อ่ะงั้นสไตล์ถ้าเกิดการเลี้ยงวัวฝูงของพี่ไผ่เองเนี่ยลักษณะการเลี้ยงต่อวันจะเป็นลักษณะยังไงครับผมลองเล่าสู่กันฟังนิดนึงครับผม
นี่แหละครับก็จะไปปล่อยออกไปไล่เลี้ยง สามคนพ่อแม่ลูกนะครับช่วยกันไล่เลี้ยงครึ่งวัน
ครับ เช้าก็คือจะปล่อยออกออกคอก
อ่า ครับผม ครับผม
นะครับผมแล้วก็คือเราจะมีวันนี้เราจะรู้ว่าเช้านี้เราจะไปทุ่งไหนทุ่งไหนพื้นที่ตรงไหน
ครับ ครับเออเราจะพัดกันไปครับมา
อาจจะเวียนกันไป
จะเวียนกันไปครับ
อ๋อโอเคแต่ถ้าเกิดโดยพื้นที่ส่วนตัวของพี่ไผ่เองเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสักกี่ไร่ครับผมที่การไม่เลี้ยงวัวโดยเฉพาะมีไหมโดยส่วนตัว
ก็ ประมาณยี่สิบ สามสิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ยี่สิบไร่
ครับ
ที่เราจะกันไม่เลี้ยงวัว
ครับครับผม
ทั้งปีของเราก็จะวนไปแบบนี้
ครับผม
อ๋อโอเคครับผมนะฮะ
ครับ
อ่าเห็นบอกว่าบางทีช่วงอย่างช่วงอ่าเดือนนี้ที่ผ่านมาหรือเดือนที่แล้ว เห็นหญ้าพื้นที่หญ้างามๆแถวไหนยังไงในร้องในอะไรยังไงก็
ครับผม
ขอซื้อเขาเหมือนกัน
ขอครับไปบอกเขาว่าบางทีเขาก็ร้อยสองร้อยสามร้อยอ๋อผมเลี้ยงครึ่งวันนะผมเลี้ยงสองวันนะเออ
คือยังไงที่มันเป็นลักษณะยังไงครับผม
เป็นลักษณะช่วงนี้หญ้ามันจะมีในร่องอะไรที่มันชื้นๆใกล้แอ่งน้ำในเขาอ่ะครับผมอ่าเขามีเจ้าของอยู่เราก็เออน้ำใจเขาก็บางคนเขาก็ง่ายดีครับบอกว่าเขาไปเลยแล้วก็ค่าขนมเด็กมั่งสองร้อยสามร้อยบางทีไม่ได้เลี้ยงทั้งปีครับคือแบบแค่หญ้าหมดเออวันสองวันไปเลี้ยงเออหรืออาจจะสี่ห้าวันกลับไปเลี้ยงใหม่เพื่อที่จะผัดแปลงเราจะผัดแปลงทุกวัน
อ่าในคลองในอะไรอย่างนี้นะครับผม อ่า อ่า
ห้ามซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำแปลงครับ
อืมเราจะไม่ซ้ำแปลงเลย
ครับผม
อ๋อนี่ก็คือการก้าวข้ามผ่านฤดูแล้งถูกต้องไหมครับผมอ่ะงั้นขออนุญาตถามต่ออีกนิดนึงครับผม
ครับผม ครับ
เรื่องวัคซีนของพี่ไผ่ให้ความสำคัญยังไงบ้างครับ
วัคซีนทำทุกปีครับถ้าวัคซีนไอ้ปากเท้าเปื่อยนี่ ทำทุกหกเดือนครับ
ทำ
ทุกหกเดือน
จ้างหมอมาทำหรือทำเองครับเนี่ย
ทำเองครับทำเอง
โอ้โหจากประสบการณ์ตรง
ครับผมทำเองฉีดตัวละสองซีซีทำเองครับ
ยากไหมครับผมในการทำทำทำวัคซีนวัวเนี่ยฮะของเราเป็นวัวไล่ทุ่งด้วยวัวฝูงด้วย
วัควัคซีนวัคซีนวัวปากเท้าเปื่อยพอเราเปิดขวดปุ๊บมันมันสามารถเก็บไว้ใช้ต่อได้การฉีดของผมคือไม่จำเป็นต้องฉีดวันเดียวหมดทั้งคอกอาจจะทิ่มวันนี้สี่ห้าตัวอ่าวัวมันก็ตื่นเนาะในคอกเนาะ
ครับ ครับ
วันหลังก็ฉีดใหม่ได้ครับอีกสี่ห้าตัวอีกวันหลังเราก็จดชื่อไว้อีกก็ฉีดได้ครับฉีดจนครบ
อ๋อ ของเราทำซองไหมครับเนี่ย หรืออาศัยวัวเผลอ
ถ้าถ้าแล้วแล้วตัวตัวไหนอ่ะตัวไหนมันบางทีตัวไหนร้ายเราก็รู้นะว่าร้ายตัวไหนไม่ร้ายก็บางทีก็ก็ไปจิ้มได้เลยครับ
เดินจิ้มเอา
ครับผม
อ๋อตัวไหนร้ายก็เข้าซองหน่อย
ครับผม
อ๋อเป็นแบบนั้นนะครับผมนะฮะ
แต่วัคซีน lumpy skin นี่ต้องต้องเข้าเข้าซองต้องจับทุกตัว เพราะวัคซีน lumpy skin เปิดปุ๊บสามารถอยู่อายุได้สองชั่วโมงเราต้องฉีดให้หมด เออเราต้องช่วยกันจับแล้วการฉีดปุ๊บเพราะมันมีค่าใช้จ่ายเรื่องวัคซีนเนาะ
อ๋อ ครับ
บางทีตัวหนึ่งโอ้โห ต้องทิ่มให้ได้ ทิ่มให้ได้ครับต้องต้องให้ไม่ไม่ไม่ให้หกครับ อ๋อ
อ๋อเสียดายเสียดายของ
ครับผมแล้ว
ของมันมีมูลค่าถูกต้องไหมฮะ
ครับผมมูลค่าครับ
อืม lumpy skin เอ่อฤดูกาลที่ผ่านมาของพี่ไผ่เองมีการสูญเสียบ้างไหมครับผม
ผมผมเสียไปสองตัวครับ
ว้าว
เสียไปสองตัว
โอ้โหคือการสูญเสียที่แบบว่า
ครับผมเป็นโรค
ไม่น่าเหมือนกัน
อุบัติใหม่ครับ
อืมนะครับผม
เราไม่เคยเลยครับ
เราก็ถือว่าได้เรียนรู้ไปถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อือหือนะครับผมนะฮะกับการสูญต้องบอกว่าหลายๆคนเขาก็เจอเหมือนกันเนาะ
ครับ
ทุกวันนี้ก็เลยพี่ไผ่ก็เลยให้ความสำคัญกับเรื่องวัคซีนพอสมควร
มากมากเลยครับ
นะครับผมอ่ะ
จำเป็นครับ
ขออนุญาตถามต่ออีกนิดนึงครับผมกับวัวฝูงของเรากับการเลี้ยงแบบนี้นะฮะ อาหารข้น พี่ไผ่ได้เสริมบ้างไหมโดยปกติแล้ว
ไม่มีครับไม่มีเลยครับ
ของพี่ไผ่ทุกวันนี้อย่างที่บอกอ่ะเช้าปล่อย
ปล่อย
ไล่ทุ่งนะครับผม เที่ยงเข้าคอกเข้าคอกนี่กินอะไรครับผม
ฟาง ฟางครับ
ของพี่ไผ่มีเท่านี้จริงๆ
ครับผม
อื
เท่านี้ครับ
ม ไล่ทุ่งเข้าคอกคือฟาง
ครับ ครับผม
เป็นแบบนั้น
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นหน้าน้ำล่ะครับผมปล่อยทั้งวันเลยไหมหรือว่ายังไงครับ
หน้าน้ำปล่อยทั้งวันครับเพราะหน้าน้ำเขาจะอยู่ของเขาดีแล้วก็ไฟก็จะอยู่ดีแล้วเขาก็จะไม่อยากแหกไปไหนครับ
ครับ
อ่าแต่ช่วงหน้านี้เราต้องเฝ้าเฝ้าตลอด
อ่ากลัวเขาจะไปไหน
อ่า ไปไหนครับอ่าครับผม
ไปไหนต่อไหน อ๋อเพราะว่าไปทางไหนมันก็มีแต่ความแห้งแล้ง
ใช่ใช่ใช่ครับเขาจะไม่ค่อยอยู่
อืม อืมต้องบอกว่าบ้านด่านเองก็ฝนก็ยังไม่ค่อยมาเนอะตอนนี้ตอนนี้ก็คือจะเข้าเดือนพฤษภาแล้วเนาะ
ครับผมครับ ครับผม
อ่านั่นแหละครับผมเอ่อพี่ไผ่ครับ ต้องบอกว่า พ่อวัวคุมฝูงของพี่ไผ่ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าก็สวยอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะ
ครับผม
เอ่อปกติถ้าเกิดในพื้นที่เนี่ยเขาต้องการให้พี่ไผ่เนี่ยไปไปทับเนี่ย ปกติตัวเราเองนี่รับทับด้วยหรือเปล่าครับผม
รับผสมด้วยครับ
รับผสมจริงด้วยใช่ไหมครับผมนะฮะ
ครับผมรับผสมจริงครับผม
ของพี่ไผ่เองตัวนี้นี่คือถ้าเกิดพูดถึงการรับผสมจริงนี่รับมานานหรือยังครับผม
นานแล้วครับเริ่มจากทับได้เลยก็ก็เป็นปีแล้วนะปีปี
อ่าที่คือไปรับผสมของชาวบ้าน
ครับผม
ใครที่มาเห็นพ่อวัวของเราอะไรประมาณนี้ปกติพี่ไผ่นี่คือจะรับอยู่บริเวณแถวไหนครับผมอำเภอบ้านด่านทั้งหมดเลย
ครับ ครับ ยังไม่ถึงขนาดนะครับชาวบ้านตามหมู่บ้านตามอะไรที่พื้นที่ใกล้เคียง
อ่ะใช้ ในหมู่บ้านข้างเคียงกัน
ครับผม
ถ้าเกิดใครชอบก็บอกเลย
ครับเออวันไหน
ก็มาตามกันได้
ครับผมมาตามกันได้วันไหนว่างวันไหนไม่ว่างก็แล้วแต่
อ่ะขออนุญาตนิดนึงนะฝากฝากเบอร์โทรพี่ไผ่ไว้ก่อนเลยเบื้องต้นเผื่ออย่างที่บอกแหละคลิปนี้ออกไปใครเห็นพ่อคุ้มฝูงของพี่ไผ่แล้วโอ้โหอยากได้ตัวนี้มาทับจริงจังเลยนะในเขตแถวนี้นี่ตำบล
ครับผม ครับผม ตาหน่อย
ตำบลลานหอยเนาะตรงนี้คือหมู่บ้านม่วงเท่าเนาะ
ครับผม น้องเท่าครับ
อ่าหนองเท่าเนาะแต่ถ้าเกิดคิดว่าอยู่ไม่ไกลนี่โทรคุยกับพี่ไผ่สักนิดนึงว่าเอ๊ะสะดวกไปทับจริงให้ไหม
ครับ ครับผม ครับผมครับ ครับครับ
นะครับผมพี่ไผ่ฝากเบอร์โทรนิดนิดนึงครับผม
เบอร์โทรศูนย์เก้าห้าหกสามศูนย์สี่สามศูนย์เจ็ดครับ
โทรมานี่ติดตลอด
ครับผมติดตลอดครับ
มีคนรับตลอด
มีคนรับตลอดครับ
ไม่ลูกชายรับก็เรารับ
ครับผม
ถูกต้องไหมครับผมนะฮะอ่านะครับผมพี่ไผ่ครับขออนุญาตนิดนึงฮะจากประสบการณ์การเลี้ยงวัวของพี่ไผ่มา
ครับผมครับ
เกือบเจ็ดปีนะครับผม
ครับผม
ขออนุญาตพูดถึงข้อดีของการเลี้ยงวัวนิดนึงครับผม
ข้อดีคือเอาที่
ครับ
ง่ายๆครับได้อยู่กับครอบครัว
เป็นประโยค
ได้อยู่กับลูกกับเมียนะครับ
เป็นประโยคที่ที่จริงที่สุดเลยเนาะใครๆก็อยากอยู่กับกับครอบครัวเนาะ
<laughs> ครับผม ใช่ ครับผม
อ่านะครับผมแล้วคือข้อดีข้อต่อไปแล้วครับผม
มันก็ไม่มีเวลาเข้างานตายตัวไม่มีเวลาเลิกงานอ่า
อ่ะแสดงว่าพูดประโยคนี้ก็คือ
<laughs> เรา
ไม่ตกงานแน่ๆ
ครับผมไม่ตกงาน
อ่ะเพราะวัวเนี่ย
ไม่ตกงานไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าไม่มีงานทำ
เรา เราดูแลเขาได้ตลอดถูกต้องไหมครับผมนะฮะอ่าไม่ต้องกลัวตกงานอ่าแล้วมีข้อข้อดีอื่นอีกไหมครับผม
ครับผม ครับผม ครับ ก็ มันก็เป็นเงินออมเป็นอะไรให้เราได้นะครับ ครับผม
จริงที่สุดครับพี่ไผ่อยากให้พี่ไผ่มองกล้องแล้วก็ขยายความให้พี่น้องหรือว่าคนที่เขาคิดอยากจะเลี้ยงว่าเฮ้ยการเลี้ยงวัวเนี่ยเป็นการออมเงินยังไงอะครับผม
ครับ ครับผม การเลี้ยงวัวเราก็หมายถึงแม่วัวหนึ่งตัวในชีวิตของเขาเนี่ยให้ลูกอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสิบตัวแน่นอนครับ
ครับ
ถ้าสมมุติเรา ปล่อยเขาไปตัวละเราก็คูณสิบไปอะไรเงี้ยครับเพราะแม่วัวตัวหนึ่งสามารถทำ
แสดงว่าเดี๋ยวนะสมมุติว่าแม่วัวตัวที่แม่พี่ไผ่ให้มาทุกวันนี้ยังอยู่ไหมฮะ
ครับผม อยู่ครับ
ยังอยู่ตอนนี้ให้ลูกมาทั้งหมดกี่ตัวแล้วครับผม
อยู่ครับ โอ้โหปีละตัวครับ
ปีละตัว
ครับเจ็ดตัวแล้วครับ
ให้ ให้อย่างสม่ำเสมออ๋อนี่ตัวนี้เลยนะ
นี่ครับตอนนี้ครับครับ ครับผม
อ๋อโอเคให้ลูกปีละตัวเหมือนกัน
ครับผมครับ
อ๋อลูกเขาก็คือพัฒนาตามพ่อเหมือนกัน
ครับผมครับ
โอเคครับผมตอนนี้ปกติขออนุญาตฮะตัวผู้ที่พี่ไผ่เคยขายแล้วกันตัวนี้มีลูกตัวผู้ไหม
มีมีลูกตัวผู้อยู่ครับ
ปกติเคยขายเขาเนี่ยตอบเอ่อตัวหนึ่งที่เคยขายไปถัวเฉลี่ยแล้วตัวเท่าไหร่ครับผม
ไม่ไม่ต่ำกว่าสองหมื่นครับ
ปกติใช่ไหมครับผม
ครับผมไม่ต่ำกว่าสองหมื่นปกติ
จะได้เงินจากตัวเนี้ย
ครับผม
ตัวละสองหมื่นทุกๆปี
ครับทุกๆปีครับ
โอ้โหถึงบอกว่าแม่ตัวเดียว
ครับ
เขาคลอดลูกทุกปีทุกปี
ทุกปีทุกปี
สมมุติว่าเลี้ยงปกติของพี่ไผ่เนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวผู้จะขายตอนตอนไหนครับเนี่ยตอนชนขวบหรือว่ายังไงฮะ
ครับ ตอนก็ชนขวบบ้างหย่านมบ้างแล้วแต่ราคาตลาดช่วงไหนมันดีมัน
แล้วแต่ใครใครชอบวัวเรา
ครับผมใครชอบวัวบางทีเขาก็มาดูอ่าตกลงกันได้ครับผม
ราคาตกลงกันได้ก็ ก็ก็จบเลยเหมือนกันอ๋อ
ครับ อ๋อ ไม่แพงครับ แบบเพราะเราซื้อขายกันเอง
ปกตินะครับผม
ปกติครับ ครับผม
ใครมาชอบวัวเราเราก็ปล่อยเหมือนกันนะฮะอ๋อนี่ก็เลยมองว่าการเลี้ยงวัวนี่คือเงินออม
ครับผม เงิน
เหมือนกันนะฮะอยากได้เงินเมื่อไหร่ก็แค่ขายวัวก็จะได้เงิน
ครับผม อ่ะครับผมเบิกจ่ายได้ อ่า
แต่ประโยคนี้ก็ต้องยอมรับกับตลาดเหมือนกันวัวราคาขึ้นราคาถูก
ครับผม ครับผม
ถูกต้องไหมครับผมนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
อ่าโอเคครับผมนะฮะอ่ะขออนุญาตครับพี่ไผ่ครับผมนะฮะพี่ไผ่เอ่ออยากอยากให้ฝากถึงอาชีพการเลี้ยงวัวนิดนึงฮะฝากฝากอ่ะ
อ๋อ
ฝากแล้วสิ่งที่เราคิดว่าเออการเลี้ยงวัวนี่มันควรจะเป็นลักษณะยังไงครับผมอยากให้พี่ไผ่มองกล้องนิดนึงดีกว่าครับผมนะ
ก็ หมาย หมายถึงความฝันนะครับเนาะแบบอยากให้การเลี้ยงวัวมันเป็นอาชีพชั้นนำก็เป็นสร้างงานสร้างรายได้
ครับ
เป็นมรดกตกทอดถึงลูกถึงหลานนะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็เราก็อยากเห็นไหมอันนี้นะครับแบบ
ครับ
อยากเห็นคุณครูถามเด็กๆว่านักเรียนโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ครับ
บอกยกมือครับอยากเป็นเกษตรแตงกวานะครับ <laughs> อยากเป็นเกษตรกรเลี้ยงวัว อยากภาคภูมิใจ คือความ
อืม
มันเป็นอาชีพที่ผมว่าเออเลี้ยงชีพได้ครับ
เพราะอย่างที่บอกแหละเจ็ดปีที่ผ่านมาก็ตอบอยู่แล้วตอบพี่ตอบโจทย์พี่ไผ่เลยว่า
ครับผม ครับผม
มีบ้าน
ครับ
มีรถ
ครับผม
มีครอบครัว
ครับผม
มีกิ๊ก
โอ้ <laughs> มีครับ
<laughs> อันนี้ขอขาดใช่ไหม
ครับผมไม่มีครับ
อันนี้ขอขาดนะไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี
นึกว่ามีวัวแล้วมีกิ๊กด้วยไม่ใช่นะ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เลยครับ
<laughs> ไม่ได้หรือไม่มีครับผม
ครับ ไม่ไม่ไม่มีครับไม่มีครับครับรักครอบครัวครับ
ไม่มีนะครับผมอ่าแซวพี่ไผ่เล่นนะครับผมต้องบอกว่าเลี้ยงวัวนี่คือให้ครบทุกอย่างจริงๆเนาะ
ครับผม ครับผม
อ่านะครับผมอ่าก็อยากจริงๆแหละครับผมอนาคตก็อยากให้เอ่อเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่คิดว่ามันส่งส่งต่อถึงลูกถึงเต้าเราได้เนาะเป็นมรดกตกทอดกันได้กับอาชีพการเลี้ยงวัวนะครับผมนะฮะพี่ไผ่ครับอนาคตนี่อยากจะพัฒพัฒนาวัวฟาร์มของเรานี่เป็นลักษณะยังไงบ้างครับผม
ใช่ ใช่ ครับผม ใช่ครับ ครับ ก็ใจอยากจะทำเอฟนะครับ อยากมีแบรนด์ตอนนี้ก็มีเอกสารว่าจะยื่นขอสมาคมทำแบรนด์เป็นชื่อฟาร์มของตัวเอง แล้วก็มีเบอร์ของตัวเองนะครับ
อยากจะพัฒนาวัวของเราให้เป็นวัว
ครับ
F
ครับผม
นะครับผมทำไมถึงอยากให้เป็นพัฒนาให้อยากให้เป็นวัว F ครับ
ก็ทุกวันนี้นะครับ เราก็ต้องแบบตามกระแสนะครับ ว่าถ้ามันมีใบเป็นวัวเอฟมีใบมีพ่อมีแม่อะไรที่แน่นอน ราคาเราก็จากก็ตัวเท่านี้ก็ปัญจาจะได้เพิ่มเพิ่มมากขึ้นครับ
อย่างที่บอกแหละเพราะวัวมันคืออาชีพ
ครับผม ใช่ครับ
การมีใบ
ครับ
การมีพันธุกรรมที่ดี
ใช่
มันสามารถเป็นราคาได้อีกเช่นเดียวกัน
ใช่ ใช่ครับ
มันคือมาตรฐาน
คือมาตรฐาน
ของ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 คนที่เลี้ยงวัวเหมือนกันถูกต้องไหมฮะ
ครับ แล้วคนที่อยากได้ไปก็เออ ได้ไปต่อได้
ครับ
ครับผม
อ่ะงั้นเดี๋ยวในอนาคตนะครับผมนะฮะอีก สาม สี่ ห้า ปียังไงไม่แน่ละผมอาจจะเข้ามาเยือนฟาร์มของพี่ไผ่ใหม่
ครับผม ครับยินดีครับ
พร้อมอาจจะมี เอฟ หนึ่ง ก็ได้ใครจะไปรู้ถูกต้องไหมครับผมนะ
ครับผมครับครับครับผม
ยังไงพี่ไผ่ก็ต้องทำให้ได้นะครับผม
ครับผม
โอเคครับครับ อ่ะวันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณพี่ไผ่มากๆเลยนะครับผมกับการมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้วกันเนาะเอ่อพี่ไผ่ครับต้องถามงี้ก่อนนะตอนนี้มีวัวพอแบ่งปันบ้างไหมครับเนี่ยเผื่อใครสนใจโอ้โหอยากขอมาดูวัวหน่อยมาดูมาคุยกับพี่ไผ่หน่อยเรื่องของการเลี้ยงวัวอะไรแบบนี้สามารถมาคุยกับพี่ไผ่ได้อ่าพี่ไผ่ได้ไหม
ครับผม อ๋อ ครับผมได้ครับได้ครับ
ถ้าเกิดอย่างที่บอกแหละเอ้ยขอมาดูลูกวัวบ้างพอมีแบ่งปันไหมตอนนี้
ครับ มียังพอมีอยู่ครับเอ่อยังมีรูปหล่อมั่งอยู่ครับ
ยังพอมีแบ่งปันอยู่บ้าน อ่าตอนนี้ก็คือจะมี <coughs> ตอนนี้มีลูกของพ่อคุมฝูงบ้างหรือยังฮะที่ที่ที่แบ่งอยู่เนี่ยนะ
มีมีมีครับ มีครับมีครับ
<coughs> ลูกเขามาอ่าตัวตัวที่สวยนี่อยู่มาสักกี่เดือนแล้วครับ
ห้าเดือนครับประมาณห้าเดือนแล้วครับครับผม
ห้าเดือนแล้วเนาะ อ๋ออ่ะได้เดี๋ยวก่อนที่จะปิดคลิปเดี๋ยวจะให้อ่าพาพี่น้องชาววัวนะครับผมไปดูลูกวัวที่พี่ไผ่อยากจะแบ่งแล้วกันแต่ถ้าเกิดใครสนใจเอ้ยอยากได้ไปเลี้ยงจังเลยนะครับผมอยากให้โทรคุยกับพี่ไผ่เป็นการส่วนตัวแล้วกันเนาะอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่ลูกวัวจะปล่อยอย่างที่บอกแหละสนใจโทรคุยกับพี่ไผ่หรือวิ่งมาดูที่ฟาร์มของพี่ไผ่ได้เลยเพราะแกอยู่ติดถนนเส้นหลักอยู่แล้วเนาะหรือก่อนจะมาก็โทรหาพี่ไผ่หน่อยเนาะเพราะปกติก็เลี้ยงวัวอยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่เนาะ
ครับ ครับผม ครับผมครับผม
อ่ะไปไปดูวัวกันครับตัวไหนครับ
อืมตัวนี้ครับ
อ่าตัวนี้อายุกี่เดือนแล้วครับพี่ไผ่ครับ
ตัวนี้อายุที่สี่เดือนกว่าครับเกือบห้าห้าเดือนแล้วครับ
โอ้โหดูมัดกล้ามนะ
ครับผม
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นพ่อเป็นลูกของพ่อคุมฝูงเนาะ
เป็นลูกของมิสเตอร์โค้กนะครับ
อ่า
โบ๊ท
บดครบเครื่องเหมือนกันนะ
ครบเครื่องครับผม
อ่าไข่ดำ
ครับผม
ปลายเพศดำนะครับผมนะฮะคลิปหูดำนะครับผมถูกต้องไหมฮะ
ครับผม ครับผม
อ่าไข่เห็นแวบๆนะครับผมอย่างที่บอกแหละใครอยากได้เอ่อไปเลี้ยงต่อนะครับผมอยากให้เข้ามาคุยกับพี่ไผ่โดยตรงเนาะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวหนึ่งครับ
อ่าแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม
อ่าตัวนี้ต้องบอกว่าหูยาวได้พ่อเหมือนกันเนาะ
ครับผม
อ่าหูกำลังพอดีพอดีนะครับผมอ่าตัวนี้ก็คลิปหูดำนะฮะ
ครับครับ ครับผม
ปลายเพศดำนะครับผมไข่ดำไหมอ่ะไข่ดำด้วยนะครับผมปลายหางเป็นคู่สวยนะครับผมยาวนะฮะกล้ามเนื้อมานะครับผมตัวนี้อายุกี่เดือนแล้วครับพี่ไผ่ครับ
ตัวนี้อายุห้าเดือนครับ
ห้าเดือนนะ
ครับผม
อ่าสวยๆเลยดูมัดกล้ามท้ายครับพี่น้องอ่าอย่างที่บอกแหละอยากได้นะครับผมโทรหาหรือว่ามาคุยกับพี่ไผ่ได้โดยตรงเนาะมีสองตัวเนาะ
ครับผม ครับผม
โอเคครับผม